สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ก็ไป เดินเล่นที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นจังหวัดสระบุรีครับ ก็มีพรรคพวกพาไปครับ ก็ใช้เวลาสองชั่วโมงจากกรุงเทพมาถึงน้ำตกแห่งนี้นะครับ ประมาณสองชั่วโมงก็ถึงครับ ก่อนเข้าก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ครับ มีค่าบริการต่างๆหรือเปล่าก็ มาถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่เสร็จเราก็ไปที่ลานกลางเต็นท์เลยครับ ลานสวยครับสะอาดนี่นะครับกางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว สีเขียวก็เป็นเต็นท์ผมนะครับ สีเหลืองเป็นเต็นท์ของเพื่อน แล้วก็สีเขียวอ่อนก็เป็นเต็นท์ของเพื่อนอีกคนหนึ่งครับ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ เราก็กางเต็นท์ตรง ริมอ่างนะครับ ก็บรรยากาศสวยครับ เป็นอ่างน้ำสวยแล้วครับ อันนี้ก็มาเช็คเต็นท์ว่าคุณภาพเป็นยังไง ดูรอบๆเต็นท์ดูหมุดที่เราตี เป็นลานหินนะครับ มีหินผสมตากค่อนตอกค่อนข้างยากครับ ตอนนี้ต้องเอาค้อนมาด้วยนะครับ ไม่งั้นตอกไม่ลงแน่ ลานนี้ส่วนใหญ่จะมีหินปนครับ ตอกยากครับ แต่ก็ยังพอไหวครับ เนี่ยฮะก็เป็น เต็นท์ของเพื่อนครับ แล้วก็ดูเนี่ยครับต้องมีค้อนไปด้วยนะครับ โอ้โหไม่งั้นตอกไม่ลงครับ อุทยานนี้ก็ดีนะครับ รอบๆก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ cycling lane ก็คือเป็นทางจักรยานครับเนี่ยมีทางจักรยานขี่ได้รอบอ่างเลยนะครับ มีที่พักเป็นระยะระยะนะครับ โอ้ดีครับ สวยงามครับ เนี่ย landscape ก็สวยครับหญ้าตัดสวยเลยครับ โอ้เนี่ยรอบบริเวณอ่างอุทยานแห่งชาติ น้ำตกสามหลั่นครับ บริเวณอุทยานนี้ก็มีอาหารขายนะครับ หลังจากเราทานอาหารแล้วเราก็ไป เดินไป น้ำตกสามหลั่นครับ อันนี้ก็เป็นที่ทำการของร้านสวัสดิการนะ ข้างๆก็มีเนี่ยมีร้านอาหารตามสั่งครับ ก็ พอใช้ได้แล้วครับ ทานพอได้แล้วครับ เนี่ยครับ ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆลาน กลางเต็นท์เลยครับ ก็เดินไม่ไกลฮะ ก็จะถึง บริเวณน้ำตกสามหลั่นนะครับ แล้วก็เข้าไปข้างในอีกประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ก็จะถึงน้ำตกครับ เนี่ยครับ เป็นบรรยากาศทางเข้า เดินไปน้ำหาน้ำตกสามหลั่นครับ ก็มีน้ำไหลลงมาบ้างนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ก็ไม่ทราบว่าช่วงหน้าฝนนี่ทำไมน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ไปอีกน้ำตกหนึ่งครับ น้ำตก น้ำตกโพหินดาดครับ ไปอีกร้อยเมตรครับ ก็จะเจอ แต่อันนี้ก็ยิ่งยิ่งน้ำไม่ค่อยมีแล้วครับ อันนี้น้ำตกอะไรนะ
รักอะไรนะรักไซฮะ
โตนลากไซแต่เรายังไปไม่ถึงเลยนะ เจอรังมดก็ถอยแล้ว ขากลับเจอฝนครับ ก็เลยหลบฝนที่บ้านพักของเจ้าหน้าที่ครับ
สวัสดีครับ ก็มีสมาชิกใหม่มานะครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อพานุครับผม
อ่า มามาพร้อมกับฝนเลย โอ้ยบรรยากาศชิวๆ
เย็นเราถึงค่ำเราก็เริ่มทานอาหาร จะเรียกว่าอะไรสุกี้หรือชาบูชาบูหรือจุ้มจิ้มก็ไม่ทราบครับ ก็อร่อยฮะบรรยากาศ ร่มรื่นฝนก็มาเป็นระยะระยะนะ ก็ไม่ถึงกับหนักครับ แต่ก็ฝนก็ปล่อยๆครับ อร่อยครับบรรยากาศชาบูชาบูสุกี้ หมูฮะอร่อยครับ ก็นั่งกินไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย นั่งกินจุ่มจิ้มอะไรจิ้มจุ่มจิ้ม หรือว่าชาบูหรือว่าสุกี้ก็ไม่รู้ครับ ก็อร่อยดีครับ เช้าอีกวันหนึ่งเราก็ตื่นมาก็อากาศดีครับ ก็เริ่มทยอยเก็บข้าวเก็บของกันครับ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของเพื่อนครับ อ่าแล้วก็ต่างคนก็ต่างเก็บครับ ก็เต็นท์นี้ก็โดนฝน น้ำเข้าเหมือนกันฮะ ก็ต้องย้ายย้ายขึ้นที่สูง ก็เป็นเต็นท์หลายปีแล้วครับ อันนี้ก็เพื่อนครับ ก็เป็นบรรยากาศช่วยกันเก็บเต็นท์นะครับ ลานอื่นก็เริ่มเก็บครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เรียกว่าบรรยากาศดีฝนไม่ตกครับ โอ้โห ท้องฟ้าแจ่มใส หลังจากนั้นก็เราก็ไปเที่ยวที่วัดพุทธฉาย ซึ่งก็ไม่ไกลจากที่เราพักเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นไปชม พระพุทธบาทข้างบนก็จะมีพระพุทธบาทอยู่ครับ
และดูระยะทางที่เราต้องไปต่อนะ ธรรมชาติสวย
ก็แวะปั๊มปตท ซื้อปั๊บสติ๊กชื่อดังอร่อยครับ ชิ้นละ ยี่สิบ บาท แต่กำลังจะขึ้นนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ